สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ วันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ พายุเข้ามาวันที่ 4 แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ก็วันที่ 5 แล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าตามกรมอุตุแจ้งก็คือถึงวันที่ 19 นะครับ ก็คงอีกยาวนานนะฮะ ก็เลยก่อไฟไว้ผิงนะฮะไว้ผิงช่วงที่ตรงเนี้ยก็เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ นั่งกินข้าว แล้วก็มีเนี่ยฮะ มันต้มนะฮะมันม่วงญี่ปุ่นต้มนะฮะ ก็มี ข่าวของช่องมาแจ้งนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้ เนื่องจากเมื่อประมาณ สองเดือนที่แล้วครับ มีทีมรายการจาก ช่องสะเทือนไทยนะครับ มาถ่ายทำที่เนี่ยที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ซึ่งผมได้ถ่ายวิดีโอไว้อยู่แต่ว่าไฟล์นั้นมันหายหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพคลิปให้ดูอัปเดตให้ดูว่ามีรายการอะไรมาถ่ายบ้างนะฮะ ก็รายการเนี้ยเป็น ชื่อรายการสะเทือนไทยนะครับ เป็นรายการที่มาถ่ายทำบ้านหลังน้อยเนี่ยรายการที่ 3 แล้วนะครับ รายการแรก ก็คือรายการคนบันดาลไฟนะครับ รายการที่ 2อยู่ดีมีแหงนะครับ แล้วก็รายการนี้รายการที่ 3 ก็คือ รายการสะเทือนไทยนะครับ ซึ่งรายการนี้ออกอากาศทีวีนะครับ ทีวีของช่อง Thai PBS นะครับ วันพรุ่งนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2563 เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ ก็อย่าลืม FC ไปติดตามดูบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนออกทีวีด้วยครับ <laughs> เพราะว่า น่าจะเป็นรายการแรกที่ออกบนทีวีอะไรเงี้ย ก็เลยมาแจ้งให้ทราบเนาะ เผื่อบางท่านที่ติดตามทาง Facebook ติดตามทาง YouTube อาจจะไม่ทราบก็ไปติดตามรับชมนะครับ รายการทีวีช่อง Thai PBS นะครับ รายการสะเทือนไทยพรุ่งนี้เนาะวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ 2563 เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผม ก็ ผ่าฟืนไว้นะครับฟืนมันก็เปียกบ้างอ่ะมันก็เปียก แต่ว่าพอเรามาใช้เตาเนี่ยเตา แบบ เตาสำหรับใช้ฟืนก็ได้ใช้ถ่านก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ฟืนจะโอเค เพราะว่าถ้าใช้ถ่านมันต้องใช้ถ่านมากเตาตัวนี้ครับ ก็ทำให้ <laughs> อากาศอุ่นขึ้นเยอะเลยนะฮะอุ่นขึ้นเยอะอากาศหนาวจริงนะฮะหนาวเย็นมากแล้วก็ ตกไม่มากครับท่านผู้ชมตกแบบตกหยุดตกหยุดนะครับ ลมก็ไม่มากเท่าไหร่ยังดีนะครับ ที่ลมไม่มากนะฮะแต่ว่า ครึ้ม 3-4 วันเนี่ยจะไปกี่วันยังไม่รู้เลยนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันครับ นะครับบรรยากาศช่วงเย็นประมาณ 17 นาฬิกากว่านะครับ 5 โมงเย็นกว่านะฮะ มีไฟก่อนนี้ก็เป็นทุ่งนาฝั่งนู้น น้องหมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องหมานะฮะ ก่อไฟไว้ให้ หมาด้วยนะครับน้องหมานอนอุ่นๆนะครับไกลไฟเดี๋ยวเขาจะขยับไปไกลไฟเองนะฮะตอนนี้นอนกกแม่เขาอยู่นะฮะไข่เจียวไข่ตุ๋นนะฮะ บรรยากาศนะครับ คือ ฝนพรำทั้งวัน อันนี้ดอกทองอุไรนะครับที่ผมเอามาปลูกก่อนที่จะทำบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ ปลูก ทำบ้านแล้วแต่ยังไม่เสร็จตอนนั้นตอนนี้ก็บานสะพรั่งแล้วนะครับอาจจะยังไม่เยอะแต่โอเคสวยนะครับชอบดอกชอบสีดอกมันนะครับก็เลยเอามาปลูกไว้แต่มันโตเร็วมากเลย <laughs> ต้นสูงริบลิ่วเลยตอนเอามาเนี่ยยังเท่าเอวเองนะฮะตอนนี้ไม่กี่เดือนนะฮะ นี่นะฮะ นี่ทองอุไรจะทำให้มันเป็นร่มก็เลยตัดแต่งกิ่งข้างล่างให้มันเป็นพุ่มเป็นพุ่ม เป็นร่มนะฮะบรรยากาศครับผม น้ำในสระมีนะครับมีอยู่ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ จะเปลี่ยนใส่พริกใหม่นะครับเอาพริกตัวเก่าออกแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ได้ผลแล้วนะฮะ เฉอะแฉะไปหมดนะฮะ บรรยากาศนะครับ ห้องครัวนะครับก็ ปลายเดือนครับผมหมดพายุเนี่ยครับพายุนี้หมดก็จะเทพื้นแล้วก็เริ่มก่อห้องครัวเลยก็อย่าลืมติดตามเนาะนะฮะเดี๋ยวจะได้มาย้ายมาครัวมานั่งกินข้าวกินอะไรตรงนี้นะฮะเป็นครัว นะฮะ นี่ เนี่ยครับเห็นไปก็มีแต่ฝนตลอดเวลาเลย หยุดตกไม่ถึง5 นาทีก็จะมาอีกนะฮะนี่คือพายุในช่วงนี้เนาะสำหรับบางจังหวัดก็อ่วมเลยเนาะนะฮะก็อ่วมก็เอาใจช่วยเป็นกำลังใจทุกคนนะครับโอเคครับผมก็อย่าลืมติดตามรายการเนาะนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ13 ตุลาคม นะครับ13 ตุลาคม 63 เวลา 3 ทุ่มตรงนะครับทางช่อง Thai PBS นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ